ปีนี้เป็นปีแรกของกองเรือรบถูกไหม
ครับผมปีแรกครับ
แล้วก็เข้ามาทำกองเรือรบเป็นชุดที่เซตมาจากไทยเอ่อเซมิโปร
อ่าตอนนั้นเป็นที
หรือว่า หลัง
อ่า Thailand Amateur ครับตอนตอนที่ขึ้นมา
อ่าอ่าเมเจอร์
ครับครับผมเมื่อสามปีที่แล้ว
ตอนกองเรือยุทธการกองเรือยุทธการตกชั้นเนี่ยโค้ชยังไม่มา
ยังไม่มาครับยังไม่มา
อ๋อ
ก็พอกองเรือยุทธการตกตกไปก็ทางทางผู้ใหญ่ติดต่อไปก็กลับก็มาทำ
แล้วก็มาเซต
ที เอ เพื่อที่จะให้มันขึ้นนะแล้วก็ขึ้นมาครับ
อืม เป็นทีมเดียวที่ตกชั้นแล้วก็เตรียมทีมผู้เล่นเซตใหม่มาได้เลย <laughs> ถูกไหม
อ่าใช่ครับต่อเนื่องเลยครับฤดูกาลเดียวกัน
เออ เออเออ
ครับโชคดีครับ
ทุกทีเนี่ย ทุกทีเนี่ยไอทีมที่ตกชั้นเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ส่งเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลลีกถูกไหมมันจะโดนบล็อกแต่กองเรือยุทธการหรือกองเรือรบชื่อใหม่เนี่ยมีทหารอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ฮะตอนมาทำปีแรกก็ผสมครับมีทั้งทหารแล้วก็คนนอกแล้วก็เป็นนักเรียนอะไรที่อยู่ในพื้นที่สัตหีบนะครับผม
อ่า คือคือผู้บริหารบอกเอาขึ้นเลยเอาใหม่เลยทำใหม่เลย
ใช่ครับก็ติดต่อมาก็กดดันเหมือนกันนะเขาบอกว่าอยากให้ให้พาทีมขึ้น
เออเออ
<chuckles>
ขึ้นตอนนี้เลย <laughs>
ใช่ประมาณนั้น <chuckles>
ครับเป็นทีมเดียวในประเทศนะที่รู้ตัวว่าตกชั้นแล้วก็เซตทีมใหม่แล้วกลับมาได้เลย
ครับ
ในปีต่อมานะครับอ่ะนี่ก็คือประวัติของของกองเรือสมัยก่อนใช้ชื่อกองเรือยุทธการพอมาเซตชื่อใหม่ใช้กองเรือรบนะครับ
ใช่ครับฤดูกาลตก ครับ ใช่ครับเป็นกองเรือรบยูไนเต็ดครับที่ขึ้นตอนปีที่ขึ้นมา
อ่ากองเรือรบยูไนเต็ดตอนนี้ใช้คำว่ากองเรือรบเฉย
ใช่ครับทีมกองเรือรบ
ๆอ่านะครับ